สวัสดีครับ อยู่กับผมนายซินกับเกม Epic War Thrones นะครับผม คลิปนี้ครับจะเป็นคลิปเจาะลึกขุนพลนะครับผมที่เราจะมาทำความรู้จักกับขุนพลต่างๆในเกม Epic War Thrones นะครับผมซึ่งมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับนวนิยายจีนชื่อดังอย่างสามก๊กนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักนะครับกับขุนพลที่มีชื่อว่าม้าเฉียวนะครับผมม้าเฉียวเนี่ยนะครับถือว่าเป็น ในนวนิยายสามก๊กเนี่ยนะครับก็เป็น1ใน5นะครับทหารเสือแห่งจ๊กก๊กนะครับผมก็เป็น บุรุษขี่ม้านะครับแล้วก็รูปหล่อนะครับผมหน้าตาดีเลยทีเดียวนะครับผมพร้อมกับฝีมืออันเก่งฉกาจนะครับผมเมื่ออยู่บนหลังม้านะครับผม จนกระทั่ง มีความเก่งฉกาจถึงขั้นโจโฉนะครับเคยเปรยไว้ว่า นะครับผมถ้าม้าเฉียวไม่ตายเนี่ยนะครับก็ตัวเองก็คงไม่ได้ตายดีแน่ๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งครับที่มีความเก่งฉกาจนะครับผมในการสู้รบนะครับผมคราวนี้เรามาทำความรู้จักกับ ในเกมกันนะครับผมก็เริ่มต้นที่ป้ายคำสั่งครับอยู่ที่7นะครับก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมแต่ก็ถือว่า สูงพอตัวนะครับบนหมู่ประเภทม้านะครับผมแล้วก็ค่า status ต่างๆครับ ก็จะมีจุดเด่นในส่วนของค่า strength นะครับผมแล้วก็มี defense แล้วก็มี speed ที่สูงมากๆครับ 2.85 หน่วย แล้วก็ด้วยความที่รูปหล่อครับก็จะมีเสน่ห์อยู่พอสมควรนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้ค่า INT ก็จะน้อยครับแล้วก็ค่า LUT จะค่อนข้างน้อยนะครับผมเรามาดู skill กันครับผม skill นี้ครับเป็น skill ขุนพลครับมีชื่อว่าวีรประยุทธยานเจิดจ้านะฮะเป็นเอฟเฟกต์พลังยุทธกลุ่มประเภท buff นะครับผมรายละเอียดเขาบอกว่าสร้าง damage พลังยุทธใส่กองทัพศัตรูในขอบเขตรวม 120% นะครับแล้วก็เพิ่ม damage combo ให้กับตัวเอง 30% ต่อเนื่อง 10 วินาที นั่นเองนะครับผม skill นี้เป็น buff นะครับที่เพิ่ม damage combo เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลีกไม่พ้นครับที่จะให้ม้าเฉียวเนี่ยนะครับใส่ skill ประเภท combo นั่นเองนะครับผมแล้วเรามาดู skill หนึ่งครับ skill นี้มีชื่อว่าชนะแล้วไล่ล่านะครับผมเป็น skill ประเภท passive ครับผมเอฟเฟกเป็น buff นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในบุกยึดดีกว่าครับจะได้ละเอียดกว่านี้ นะครับ นะเขาบอกว่าเพิ่ม damage skill combo นะครับของตนเอง 25% ต่อเนื่องทั้งสนามนะครับขับไล่ไม่ได้ นะครับจะสังเกตว่าเมื่อกี้นี้นะครับ skill ขุนพลเนี่ยก็เพิ่มพลังโจมตี combo ไปแล้วนะครับ skill นี้ก็เพิ่ม damage combo เข้าไปอีกนะฮะตอนนี้เป็น 55% แล้วนะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าทุกครั้งที่ขุนพลทั้งกลุ่มฝ่ายเราปล่อย skill combo นะครับ แล้วก็จะเพิ่ม damage skill ของม้าเฉียวอีก นะครับผมแล้วต่อเนื่องทั้งสนามครับผมซ้อนเพิ่มได้อีก 4 ครั้ง นะครับผมก็เมื่อกี้นี้นะครับผมก็เป็น 55 แล้วอันเนี้ยถ้าซ้อน 4 ครั้งก็อีก 100 ก็รวมเป็น 155% โอ้โหถือว่าเป็นการ buff พลัง skill combo เนี่ยเยอะมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งครับที่สามารถเป็นขุนพลหลักนะครับให้กับทีมได้ นะครับเอาล่ะครับ แล้วจะเลือก skill อะไรล่ะนะครับผมก็ถ้าเป็น skill ระดับ A นะครับผม skill ระดับ A ในนี้ก็จะมี skill นี้ครับที่ผมแนะนำ นะครับผมเป็น skill ของกวนเป๋งครับผมชื่อว่าบุกไร้หวัดหวั่นนะครับผม skill นี้นะครับจะ ทำให้เป้าหมายโจมตีทั่วไปเนี่ยครับจะได้รับ damage พลังยุทธ 30% แล้วก็สร้าง damage พลังยุทธด้วยนะครับผมก็จะทำให้ skill นะครับแรงขึ้นไปอีก ยังไม่พอครับ skill ข่มร้อยครับแนะนำอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับก็จะทำให้โจมตีนะครับเป็นประเภท combo นะครับผมซึ่งเป็น skill ที่แรงที่สุดนะหรือใครอยากจะ มาใช้นะครับอีก skill หนึ่งนะครับผมในนี้ไม่เมื่อกี้นี้ไม่มีแนะนำนะครับผมแต่ผมจะแนะนำ นะครับผม อยู่ไหนล่ะเรามาดูระดับ A นะครับ ระดับ A จะมีคนนี้ครับผมจงป้าครับผม skill นี้ที่มีชื่อว่าทับเกราะนะครับผมก็จะเป็นการขับไล่สถานะ buff นะครับให้กับเป้าหมายที่ถูกโจมตีทั่วไป นะครับผม ถ้าเขามี buff เพิ่มพลังป้องกันนู่นนี่นั่นก็จะล้าง buff ไปอีกนะครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ skill หนึ่งที่ใช้ได้นะครับผมต่อไปถ้าเป็น skill ระดับ S นะครับผม skill ระดับ S ก็ ไม่ใช่คนนี้ฮะ นะครับ เอาละ skill ระดับ S ที่แนะนำนะครับที่แนะนำก็ เดี๋ยวเลื่อนหาดูสักครู่หนึ่งก่อนนะครับผม โอเค ยังไม่เห็นฮะ skill นี้ก็ได้ครับจูล่ง นะครับผม skill ชื่อว่า กล้าไร้เทียมทาน skill นี้จะเพิ่มโอกาสออก skill combo อีก 3% นะครับผมแรงอยู่แล้วก็ยังออกบ่อยด้วยนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้ นะครับผมหรือ skill ของ คนไหนอีกดี นะครับ หลังเลื่อนหาไปเรื่อยๆครับ นี่ครับเข้าทูครับผม skill ที่มีชื่อว่าจ้องจนศัตรูถอยนะครับก็จะเป็นการลดพลังป้องกันของศัตรู นะครับผมก็เป็น skill combo อีก skill หนึ่งที่ถือว่าแรงใช้ได้ นะครับผม โอเคหลักๆแล้วส่วนใหญ่ก็จะใช้2 skill นี้นะครับผมหรือใคร นะครับผมมีตั๋งโต๊ะนะครับผมก็แลก skill ตั๋งโต๊ะมาได้นะครับ skill นี้มีชื่อว่าบ่อสุราป่าเนื้อนะครับทำให้ ตัวของ ม้าเฉียวเนี่ยนะครับมี heal นะครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับในทีมจะต้องมีม้าเฉียวอีกหนึ่งตัว นะครับผมในทีมเนี่ยจะต้องมีม้าเฉียวอีกหนึ่งตัวถ้าอยากให้ม้าเฉียวเก่งนะฮะ นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู skill ของ skill แรกของม้าเฉียวกันนะครับผม นี่เจอแล้วนะครับผม skill แรกของม้าเฉียวเขาบอกว่านะครับพลม้าสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเมื่อ 30 วินาทีครับเพิ่ม damage พลังยุทธอีก 40% ครับให้กับขุนพลประเภทม้าทั้งหมดฝ่ายเรา ก็รวมไปถึงตัวม้าเฉียวเองด้วยนะครับแต่ skill นี้นะครับสามารถใส่กับตัวอื่นได้เพื่อให้ม้าเฉียวเก่งขึ้นนั่นเอง นะครับผม ต่อไปครับมาดูเรื่องของ หมู่นะครับผมหมู่ที่แนะนำนะครับก็จะเป็น หมู่ นะครับ ม้าเหล็กนะครับหมู่ม้าเหล็กเนี่ยนะครับก็จะทำให้ ตัวของม้าเฉียวเนี่ยนะครับมี skill นะครับผมที่ออกได้บ่อยมากขึ้นนั่นเองนะครับผมเนื่องจากว่ามันจะเป็นการเน้น skill combo นะครับเรามาดูตรงนี้ดีกว่า นะครับผม skill นี้ครับเป็นพลม้าหนักเลื่อนขั้นนะครับผมเขาบอกว่า 30 วินาทีแรกจะอัตราปล่อย skill combo เพิ่มอีก 5% นั่นเองก็จะทำให้ skill combo นะครับของม้าเฉียวเนี่ยแรงขึ้นอีก นะครับผมไอ้บ่อยออกบ่อยขึ้นครับขออภัยครับไม่ใช่แรงขึ้นนะออกบ่อยขึ้นนะครับยิ่งออกบ่อยครับ skill 1ก็ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างเก่ง นะครับผมเรามาดูที่การจัดทัพบ้างนะครับผมเรามาดูพันธนาการก่อน เอาละครับพันธนาการเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่2พันธนาการนะครับพันธนาการแรกก็คือ5ขุนพลครับของจ๊กก๊กนั่นเองนะครับก็ประกอบไปด้วยเตียวหุยกวนอูจูล่งฮองตงแล้วก็ ตัวของม้าเฉียวเองนะครับผมโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยแนะนำ พันธนาการนี้เท่าไหร่เนื่องจากว่า จริงๆมันก็แรงแหละครับเขาบอกว่า skill ที่เป็น damage นะครับจะออกครั้งแรกเนี่ยนะครับจะแรงขึ้น 20% คือก็ถือว่าแรงดีอยู่หรอกแต่มันไม่มี heal นะครับไม่มีตัวที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันเท่าไหร่นะครับเน้นแบบสู้ล้วนๆเลยนะครับก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการป้องกัน นะครับผมกับอีกทัพหนึ่งครับที่ พอใช้ได้นะครับผมแต่ก็ยังขาดเรื่องของการป้องกันอยู่ดีนะครับก็คือเป็น สำหรับซีซั่น1นะครับก็จะเป็นม้าเฉียวม้าใต้ม้าวิลลู่นะครับซึ่งสามารถใช้ในซีซั่น2ได้นะซีซั่น2จะเป็นม้าวิลลู่อีกตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งก็ถือว่าทำให้ทีมเนี้ยเก่งมากขึ้นด้วยครับแล้วก็เป็นจกล้วนนะครับผมโอเคหรือใครจะไปปนกับม้าเท้งก็ได้นะครับสำหรับในซีซั่น2นะครับผมก็ยังถือว่ายังคงเก่งอยู่นะครับสำหรับซีซั่น2นะครับผมแล้วมีทีมอื่นอะไรที่แนะนำได้อีก นะครับผมเรามาดูกัน ทีมนี้สำหรับเริ่มต้นครับผมเกียงอุยได้ฟรีกวนอู29 บาทได้นะครับแล้วก็สุ่มได้ม้าเฉียวได้มาเนี่ยก็จัดทัพแบบนี้ได้นะครับผมแล้วก็ แนะนำว่าให้กวนอูเนี่ยนะครับเสริมทัพม้าเฉียวนะครับอาจจะเป็น skill ที่ ลดพลังป้องกัน นะครับอย่างเช่น skill บุกช่องว่างนะครับผมไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ skill บุกช่องว่างครับเป็น skill ไหนล่ะที่จะเพิ่มลดพลังป้องกันนะครับจะมีอยู่ skill หนึ่ง นะครับเดี๋ยวหาก่อน มันแลกมาจากกวนซิง นะครับจะแลกได้จากกวนซิงนะครับผมเรามาดูที่ตรงนี้ดีกว่า นะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับกวนซิงครับผมก็จะลดพลังป้องกันนะครับผม skill นี้มีชื่อว่าเงาวิญญาณ นะครับผมหรือจะใส่ skill นะครับผม ถ้าใครมีม้าใต้2ตัวนะเอ้ยขอโทษครับถ้าใครมีม้าเฉียว2ตัวนะครับก็แลก skill มาใส่กวนอูก็ได้นะครับผมส่วน ตัวของ เกียงอุยนะครับผมเกียงอุยก็แนะนำใส่ skill ของ ที่เน้นแท้งนะครับผมเช่น skill ของเสี่ยวเกี้ยวหรือใต้เกี้ยวอะไรเงี้ยนะครับก็ตัวเกียงอุยเองเนี่ยนะครับสามารถอัพ INT ล้วนนะครับเพื่อเน้นแท้งได้นะครับเน้นแท้งได้ นะครับผม หรือจะปรับมาแบบนี้ก็ได้นะครับผมเน้น damage จัดๆหนักๆไปเลย นะครับก็ย่อมได้นะครับผมหรือจัดผสมแบบนี้ก็ได้นะครับบางคนจัดเป็นนี่ทับ3ม้า นะครับผม ก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับผมแล้วก็มาวิลลูใน season 2ก็จะมีอีกตัวหนึ่ง นะครับผมก็เดี๋ยวค่อยแนะนำในตอนช่วง season 2อีกทีหนึ่ง นะครับผมสำหรับมาวิลลู season 2นะครับผม โอเคหรือจัดแบบนี้ก็ได้ครับอันนี้จะส่วนใหญ่จะผสม นะครับผมแก๊ง ทีม5พยัคฆ์นะครับของจ๊กก๊กนะครับก็สามารถที่จะจัดผสมแบบนี้ได้ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับก็พอจะเป็นเท่านี้นะครับผมใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอจะเป็นเท่านี้ครับสวัสดีครับ